สวัสดีค่ะสวนรุ้งภูพานอินดี้ชาแนลวันนี้ ครั้งแรกของการตัดเครือกล้วยนวลนะคะ เทื่อแรกพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งผลงานอันแรก มันสุกเนาะมันตัดยาก ขูถิ่มพี่น้องขูถิ่มเบิดแล้ว เครือกำลังงามๆอันที่สองกับขูพี่น้อง เบิ่งอันที่สามบัดนี้ อันที่สามบ่ แบบนี้เลยค่ะงามแล้วหูจักสูตรแล้วพี่น้องมาเบิงค่ะมาเบิง อุปกรณ์นะคะอุปกรณ์ค่ะ ใส่ถุงมือค่ะ มีค้อนนะคะไม้อะไรก็ได้ แล้วก็มีดนะคะมีดนะคะ มาค่ะ นำมีดมาไว้ตรงนี้นะคะตรงร่อง แล้วก็ ดูระหว่างเครือนะคะแล้วค่ะระหว่างหวีนะคะ คว่ำนะคะคว่ำเครือกล้วยลงนะคะอย่างเงี้ย ทีนี้ ขออภัยนะคะไม่มีมือกล้องเรามาเคาะกล้วยกันค่ะ ใช้เวลาหน่อยนะคะ อาจจะมีเสียงรถผ่านนะคะเพราะว่ามีหน้าร้านที่ข้างถนนนะคะ เอ่อก็เลย มีเสียงรถวิ่งผ่านหน่อยในการทำคลิปก็ขออภัยด้วยนะคะ ดู มันเป็นความยากมาก หรือใครมีวิธีไหนที่แนะนำบอกด้วยนะคะ เพราะว่าอันนี้คือครั้งแรกจริงๆในชีวิต กิกะแป๊บนึงค่ะ ภาพอาจจะไม่ชัดนะคะเพราะว่าย้อนแสงหน่อยนึง ไม่รู้ว่าจะสวยไหม ลุ้นกันค่ะ โอ้โห เมื่อไหร่จะสุดเนี่ย อือหือ เอา ไปแล้ว ดีนะก็ ผลงานออกมาแล้ว ความยากลำบาก ยากลำบากมากในการตัดหวีกล้วย คนเดียว ของกล้วยนวลนะคะ อันนี้ลูกไม่ค่อยสวย อ่ะ มาดูอีกอัน หวังว่าทุกคนก็คงลุ้นไปด้วยกันเด้อค่ะเด้อ คงจะลุ้นไปด้วยกัน ว่ามันจะได้หรือไม่ได้ ทำอะไรที่เกี่ยวกับคมระวังด้วยนะคะ เอา มันจะไปซ้อนเอาหวีข้างล่างแล้ว ลำบากมาก ลำบากมาก ครั้งแรก เปลี่ยนด้าน ทำไมมันลำบากอย่างนี้เนี่ย <laughs> ออกแล้ว สวยไหมคะ คลิปนี้ก็ยาวมากนะคะ แค่ตัดหวีกล้วยนวลก็ยาวมากแล้ว จะสี่นาทีห้านาทีเข้าไปแล้ว คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ณตอนนี้นะคะ ถ้าชอบหรือว่าตลกหรือว่ายังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ